สวัสดีครับวันนี้มาพบกับวังทองพระบ้านนะครับ วันนี้ อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ อ่าวันนี้มีพระสวยๆมานำเสนอนะครับทั้งหมดยี่สิบรายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบเก้ารายการละสองร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ อ่า นี่นะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับแอดไลน์มาที่ เค อี เอ็น สองสี่สองห้าสามห้า นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับรายตามนี้เลยนะครับ นี่สแกนไปครับปึ้งได้เลยนะครับ อ่า มาเลยครับรายการที่หนึ่งเริ่มมาเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะ วันนี้สวยจริงนะครับวันนี้พระสวยนะครับ นี่รายการที่หนึ่งเป็นพระเนื้อดินนะครับ นะครับ เก่าๆนะเนื้อหาเก่าๆนะพี่ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับหลังมีจานเปียกนะครับ นะ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการละสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ อ่า ต่อไปครับรายการที่สองนะครับรายการที่สอง รายการที่สองเป็นพระปิดตานะครับ เก่าๆเนื้อหาเก่าๆนะครับ อ่ารายการที่สองนะ โอ้ย นี่นะครับรายการที่สอง นี่นะครับรายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สาม ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ เก่าๆนะครับมีคราบลักเก่าๆนะครับ รายการที่สามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ นี่นะครับเป็นพระยืนนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับ เก่าๆเนาะพี่นะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆเลยนะพี่ อ่า รายการที่สี่นะครับรายการที่ห้าครับ เป็นพระเหรียญนะครับ รายการที่ห้าเป็นพระเหรียญนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้ารุ่นสร้างบารมีนะครับวัดบ้านไร่นะครับ นะครับด่านขุนทดนะครับ สร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยๆนะพี่นะรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกครับ รายการที่หกเป็นเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับเต่า เป็นเต่าหลวงปู่หลิวปีสามหกนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับ อ่าเต่านะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ ทีตะสีโลนะครับหลวงปู่หมุนทีตะสีโลนะ สภาพก็สึกๆหน่อยนะครับช้ำๆหน่อยนะพี่นะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ เหรียญคมๆครับพี่ รายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นพระนาคปกเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับวัดเพลงปีหนึ่งห้านะครับ วัดเพลงปีหนึ่งห้านะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะ นี่นะครับ อ่า ต่อไปรายการที่เก้าพี่ รายการที่เก้าเป็นพระนี่นะครับเป็นพระเหรียญนะครับ นี่เป็นพระเหรียญนะครับ ปีหนึ่งศูนย์นะครับ สภาพสึกนะ นี่นะครับ อ่า รายการที่สิบนะครับ เป็นพระกุนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะเป็นพระกุนะครับ อ่า เป็นพระกุเก่าๆนะพี่นะ นี่นะครับ ก้นตันนะครับ อ่า ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่ นะครับ เป็นพระนอนเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะพี่นะ ด้านหลังพี่ อ่า นี่นะครับ นี่กล้องเป็นไรไม่โฟกัสเลย อ่า รายการที่สิบสองครับพี่รายการที่สิบสอง นะครับ พี่ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอไว้นะครับทักไลน์มาได้เลยนะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับฐานสูงนะครับ หลวงพ่อเดิมฐานสูงนะ เนื้อเก่าๆเลยพี่ นี่นะครับก้นตะไบนะครับ ก้นตะไบ นี่เป็นด้านหลังนะครับ อ่าด้านหลังนะพี่นะ นี่นะครับสองร้อยบาทเท่านั้นพี่นะแคปรูปแล้ว ทัก ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสาม ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่เป็นหล่อนะครับ หล่อโบราณนะครับ ก้นมีตอกโค้ดนะครับดอเด็กนะครับ หกสี่หนึ่งนะครับ อ่าก้นมีตอกโค้ดนะครับ สวยๆเลยพี่นะครับ รายการที่สิบสี่ครับพี่ เป็นพระสมเด็จนะครับเคลือบด้วยยางนานะครับ สวยๆเลยนะพี่นะเก่าๆนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ อ่า รายการที่สิบห้านะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อดำนะครับ เป็นพระปิดตานะ นี่นะครับ อ่า รายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อจาดนะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับอย่างดีนะ อ่า รายการที่นี้ครับ รายการที่สิบหกนะครับ เป็นรูปถ่ายเก่าครับหลวงพ่อจาดนะครับ อ่า ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับก้นตะไบนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะ อ่า ต่อไป รายการที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับเป็นผ้าเนื้อดินนะครับสวยๆนะครับ อ่า เป็นพระเนื้อดินนะครับ นะ อ่า อันที่สิบแปดครับ รายการที่สิบเก้านะครับ เป็นพระปิดตานะครับเก่ามากพี่ นะครับเป็นพระปิดตา ครับเก่าจริงๆนะ นี่นะครับ เนื้อมันมากพี่ เป็นพระปิดตานะครับ อ่ารายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการพิเศษนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนนะขุนแผนเคลือบนะครับ ขุนแผนเคลือบอ่า ขุนแผนเคลือบเก่าๆนะครับ ขุนแผนเคลือบรายการนี้ขอสามร้อยนะครับรวมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะครับ อ่าไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นะครับรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพระขุนแผนนะ อ่าขุนแผนเคลือบครับ อ่าถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับแอดไลน์มาที่นี่เลยนะครับ แอดไลน์มาเลย เค อี เอ็น สองสี่สองห้าสามห้า นะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ อ่าวังทองพาบ้านนะครับใน อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าหรือแอดไลน์หรือนี่นะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ อี พี ที่สิบเจ็ดขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ